กับว่ามันกำลังสนุกกับความหวาดกลัวของเขา อึก พี่นนท์แทบหยุดหายใจ เขาหันกลับไปทางห้องน้ำแต่ตรงนั้นกลับว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ แต่เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากข้างหูของเขา ออกไปทำไม อยู่กับฉันก่อนสิ เสียงแหบพร่าของผู้หญิง ดังแผ่วเบา เหมือนมากระซิบข้างๆหู เสียงนั้นเย็นเยือกจนพี่นนท์ตัวแข็ง ไม่กล้าขยับ ฉันเหงา อย่าเพิ่งไปเลยนะ เช้าวันต่อมา พี่นนท์ไปหาพระที่วัด ใกล้ๆ เขาเล่าเรื่องทั้งหมดให้หลวงพ่อฟัง พระรูปนั้นฟังนิ่งๆก่อนจะพูดออกมาว่า วิญญาณตัวนี้ตามโยมมาแล้วล่ะ มันผูกพันกับที่อยู่เดิมมากเกินไป พอโยมย้ายออก มันเลยไม่ยอมปล่อยไปง่ายๆ พี่นนท์ตัวเย็นเฉียบ หัวใจแทบหยุดเต้นแล้ว